หก เจ็ด เฮ้ย หลังนี้ก็สอง ใช่ไหม สองไหม โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้กับพบกับผมอีกคือเก่านะครับ ตอนค่ำคืนนะครับผม วันนี้พาพี่พาน้องนะครับผม เหมือนเดิม มาจับเขียดพึ่งแล้วครับผม พาพี่พาน้องมาดักปลาไหลครับ โอ้โห วันนี้ ครั้งที่แล้วได้ไปสามตัวครับ ดักสี่หลังได้สามตัว งวดนี้มาอีกครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมอีใส่เหยื่อให้พี่น้องได้ดูกันเลย เอาเลี้ยมเด้อครับผม วันนี้เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับ เหยื่อเขียดเหมือนเดิม โอ้ย ยัดไว้หน้าลังหนึ่งอัน หนึ่งตัวนะครับ ห้อยมัน ยัดไว้หน้าลันหนึ่งตัว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ บ่ค่อยชัดครับ เอา นี่ นี่ เห็นบ่ แป๊บๆ นี่ เอา โอเค ไปใส่กันเลยดีกว่าครับ ไม้ปักทอครับผม หลังนี้ผมอีไปใส่ไม้ปักทอไป เดี๋ยวไปนำกัน เอา ผมอียัดตรงนี้แล้วพี่น้อง มันอีเข้าท่าบ่หือ น้ำไหล มันอีได้บ่ เอา ลองดูครับ อ่ะ ยัดไว้แค่นี้พอแล้วมั้ง อ่ะ เอาไว้แค่นี้ละ เอา โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาว่ากัน ไป เดี๋ยวไปใส่ลังใหม่ครับวันนี้ วันนี้ผมเอามา 12 ลังครับ เมื่อวานนี้จากสี่ลัง วันนี้ผมเพิ่มปริมาณสองเท่าครับผม เอา มาลองดูว่ามันอีเป็นสะไดพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปใส่ลังใหม่ครับ ทักทางพื้นที่ก่อนครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ลูกชะเนี่ย นี้มีปลาไหลเหรอบ่ เอา โอเค เอา นี่ให้บ่พี่น้อง ลองดูว่าเป็นหยัง อ่ะ โอเค เรียบร้อย ไปหลังใหม่กัน พี่น้อง ไม้นี้น่าจะเด็ดครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ใต้ต้นไม้ดีกว่า พี่น้อง ไม่รกมากเท่าไหร่ เอา เดี๋ยวแหวกข้างในครับ โอ้ ยุงก็หลายครับพี่น้องเอ้ย หลายคักจัง เอาไว้ตรงเนี้ยพี่น้อง เอา เอา ตรงนี้เลยครับ พี่น้องเอ๋ย คาดว่าน่าจะมีนะครับ เดี๋ยวผมเช็คกัน เช็คบ้างอีกทีนึง เอา เอาไว้ตรงนี้แหละครับผม ไป หลังใหม่กันพี่น้องเอ้ย เอาละครับผม มาใส่หลังสุดท้ายให้พี่ให้น้องได้ดูกันนะครับ อ๋อ แถวนี้แล้วเนาะ เอา โอเคครับ เดี๋ยวตอนเช้านะครับ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ว่าอีเป็นยังไงครับผม วันนี้ 12 หลัง ไว้เป็นสไลด์ เอา เดี๋ยวมาลุ้นนำกันตอนเช้าครับ มาครับพี่น้องมา ถึงเวลาแล้วครับผม มายามหลันของเฮานะครับผม เป็นจะไดวันนี้มาดูกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูรังแรกกันเลยครับพี่น้อง วันนี้เป็นจะไดหนักบ่ เขาถาม โอ้ พี่น้อง น้ำ โอ้ น้ำหมด น้ำลดครับ โอ้ บ่ลด บ่ลดเหมือนเดิม เขาถาม โอ้ ปึ๊บ โอ้โห ฟาวครับ หลังแรก อ่ะ บ่เป็นไร ไปดูหลังต่อไป เบายองเลย หลังที่สองครับ โอ้ มันหมานเด้อ พี่น้องให้ดูกันเด้อ อ๋อ หนัก โอ้ หนักอยู่ครับ ได้อยู่ อ่ะ มีดิ้นอยู่ครับ หนึ่งแต้ม หรือสองแต้มผมก็ไม่รู้ อ่ะ หนักๆ อยู่ครับผม โอเค ไป หลังต่อไป เอ้า เห็นหางแล้ว เห็นหางแล้ว <laughs> เห็นหางแล้วพี่น้อง โอเค ไป เอ้า หลังต่อไปเป็นไงเนาะ จมไปอย่างนี้เลย น่าจะหมานอยู่นะ โอ้ย หลุด โอ้ ตายแล้วครับ โอ้โห ตายเลย มันจม พี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้โห เห็นไหม โอ้ มันอ้าครับ งามันเปิด โอ้ เอา เกือบไปแล้วครับผม ตัวเบ้อเร่อเท่อเลย ไป ลุ้นกันหลังต่อไปพี่น้อง เอา ลองยกหลังนี้ดูดิ เป็นยังไง โอ้ หนักอยู่ครับ หนักอยู่ อ่ะ น่าจะมาแล้วครับ โอเค ไป หลังใหม่กัน เอา ดินอยู่นี่ครับผม มายกดูหลังนี้ดิพี่น้อง โอ้โห หลังนี้ฟาวครับ ไม่เป็นไร ไปดูหลังหน้า หลังใหม่ เอาไปเลยพี่น้อง ใกล้ๆ กันเนี่ย เป็นไงเนาะ จะหนักให้เราไหมเนาะ หนักครับ มีตัวอยู่ ไป ดูหลังนี้ดูครับ โอ้ สงสัยจะมีตัวแล้วว่ะ โอ้โห เบาหยอง อื้อหือ หายไปไหนก็บั้งหนึ่งก็ไม่รู้ครับเนี่ย โอ้โห หาไม่เจอเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูอีกที่นึง เอา ดูตรงนี้ดิ เป็นยังไง น้อง อื้อหือ จมไปแล้ว อ๋อ ไม่จม ไม่จม เออ เฮ้ย โอ้โห ตายครับ เออ ทำไมมันตายวะ ขนาดไม่จมมันทำไมตาย เอา ไป หมานๆ กันอีกตัวหนึ่ง อ่ะ มาดูหลังนี้กัน โอ้ย เป็นยังไง หนักบ่ โอ้ โอ้โห เบา หลังนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ พี่น้อง มาลุ้นกัน หลังสุดท้ายครับผม ว่ามันอีหนักบ่ โอ้ย มันมาเด้อ เอา น่าจะได้อยู่ครับผม โอเค ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กันจักตัวครับพี่น้อง เช้านี้ ไป มา พี่น้อง ได้เวลาละ มาดูกันครับว่าอีได้เท่าไหร่ กี่ตัว กี่แต้มครับวันนี้ หนึ่ง โอ้ เขียดยังอยู่เลย หนึ่งแต้มแล้ว สอง สอง สองแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวผมไล่ไปทีละหลังน้อง สาม โอ้โห ตัวใหญ่ บิ๊กไซส์ครับตัวนี้ สี่ โอ้โห ห้า หก เจ็ด เฮ้ย หลังนี้ก็สอง ใช่ไหม สองไหม โอ้โห เข้าสองเฉยเลย โอเคครับผม หมดแล้ว เอ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดซับสไครบ์ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหนุ่มนครไทยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ โอ้โห ตัวใหญ่ๆ เลย เอา พี่น้องให้ดู